อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านชื่อว่า Carrots The Vegan Kitchen อยู่ถนนพระรามสี่เข้าซอยภูมิจิตรมาประมาณ สามร้อย เมตร ร้านเขาจะอยู่ทางขวามือตรงข้าม Morning Dew Condo นะคะ มาคุยกับเจ้าของร้าน คุณทิติมาสุเดชาวงศ์สกุล ทีทีสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณหรีดสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
อาหารน่าทานมาก เดี๋ยวฟังทีทีปกกระจายเลยว่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เหมือนอูนิบูราต้าแต่เป็นวีแกนน่ะเล่าความเด่นหน่อยสิจ๊ะ
ค่ะก็ร้านแครอทเปิดมาแล้ว ห้า ปีนะคะ เปิดเพราะว่าคุณพ่อเขาแพ้แป้งสาลีแล้วก็แพ้นม หนูก็เลยเริ่มทำขนมที่ไม่มีแป้งไม่มีนมไม่มีเนย
อืม
แล้วก็เห็นว่ามีลูกค้าก็เลยเปิดร้านแครอทค่ะ ที่ร้านแครอทเราทำทุกอย่างเองนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็น
อืม
process เลย
เมนูแรกภูมิใจนำเสนอจ๊ะ
จะเป็น No Egg Benedict นะคะ ที่เราใช้ก็คือเป็นฟักทองที่อยู่ข้างในเป็นสีเหลือง
ค่ะ
แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นเต้าหู้
ค่ะ ค่ะ
ราดด้วยซอส hollandaise แต่ของเราจะไม่มีไข่ แล้วก็มีเบคอนด้วยค่ะ ที่ทำจาก rice paper ค่ะ
เมนูที่สองจ๊ะ
จะเป็น volcano sushi นะคะ
ค่ะ
จะคล้ายๆเหมือนอุนิ แต่ว่าเราใช้ขนุนและเต้าหู้
ค่ะ
ด้านบนก็จะ top ด้วยซอส volcano นะคะทำจากถั่วเหลือง แล้วก็เป็น chipotle mix เข้าไป แล้วก็เป็น secret recipe ของเชฟของร้านเราค่ะ
บูราตาพิซซ่า
พิซซ่าของเราอะค่ะ เราจะปั้นเองด้วยมือนะคะ แล้วเราก็จะราดซอสมะเขือเทศที่เราทำเอง เราก็จะมีแครอทที่เราจะทำคล้ายๆเป็นแฮม ราดด้วย burrata
บูราต้าทำจาก
ถั่วแคชชิวค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเอง
ต่อไปก็จะเป็น pita pocket นะคะ ที่จะคล้ายๆเหมือนบาร์บีคิว pork เราจะเอาเห็ดไปขูดให้มันคล้ายๆหมู
จะ
แล้วเราก็จะหมักด้วยซอสของเราเองรสชาติเด็ดมากสำหรับเมนูเจที่อยากแนะนำคุณหรีดเป็นโอโซ
ค่ะ
buffalo wing ทำจาก
ค่ะ
cauliflower นะคะ
โอ้ อืม
buffalo sauce เราทำเองนะคะราด
ค่ะ
cauliflower คล้ายๆไก่แต่ใช้ผักทำค่ะ
อืม อืม ดอกกะหล่ำนั่นเอง
เมนูสุดท้ายก็จะเป็น Mediterranean Harvest Bowl นะคะ อันนี้เป็นเมนูใหม่ของร้าน
ค่ะ
จะเป็นข้าวกล้อง แล้วก็จะมีเห็ด จะมีฮัมมัส ฟักทอง ผัก dressing จะเป็นทาฮินี่ค่ะ
ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ
และวันนี้หรีดต้องขอการันตี Carrots The Vegan Kitchen ให้เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Carrot The Vegan Kitchen ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามที่ สี่ เข้าซอยภูมิจิตมา สามร้อย เมตร ร้านอยู่ทางขวามือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับผลิตและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าต้องที่ Carrots The Vegan Kitchen เพียงแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนจะรับสิทธินั้นได้เลยค่ะ
ลูกค้าแรกรับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเก้า Carrots The Vegan Kitchen ขอบคุณ เอ ไอ เอส นะคะที่โปรโมทร้านเรา อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ที่ร้านเรานะคะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆนะคะและโปรโมชั่นของเราเลิศเลิศทั้งนั้นผ่านช่องทางที่หลีกขึ้นให้ไว้นี้อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ